สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันกับอาจารย์ FC ท่านหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่าวหน่องมาได้สักระยะแล้ว แต่ว่าบ่มีโอกาสที่จะเอาตัวเลขมาฝาก มามื้อนี้ครับ ได้คุยกัน แต่บ่าวหน่องขอเพิ่นอยู่ว่า โทรหาได้บ่ ได้ยินเสียงได้บ่ เพิ่นบ่สะดวกครับ เพิ่นบอกว่าให้พิมพ์ข้อความเอา มามื้อนี้เพิ่นให้ตัวเลขมาครับ เน้นตรงไม่เน้นกลับครับ เน้นตรงไม่เน้นกลับ บนล่าง งวดวันที่ 16 กันยา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ จั่งใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง แต่ว่าตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้นะครับเด้อ เนาะ บ่าวหน่องสิใช้ชื่อแทนเพิ่น อาจารย์คนนี้นะครับ คืออาจารย์เอฟนะครับ อาจารย์เอฟ อันนี้คือบ่าวหน่องเอิ้นแทนเสียงไอ้ตัวจริงเพิ่นนะครับเนาะ แต่เพิ่นว่าก็สิให้เรื่อยๆล่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุด เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเลขมาค่อนข้างจะนานแล้ว เลขมันก็มีเข้ามีหลุด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เลยว่าให้เอามาพิจารณาเบิ่ง เน้นตรงนะ เพิ่นว่า เน้นตรง บ่เน้นกลับ แต่ว่าในใจบ่าวหน่องก็บอกว่าให้กลับไว้นำแน่ก็ยังดีคือกันนะครับเนาะ ก็อยู่ที่คนซื้อนะครับ คนให้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับ แต่ว่าคนซื้อก็กลับไว้แน่ เพิ่นให้วิ่งบนล่างมาเลยครับ เน้นๆเลยเพิ่นว่า เน้นๆบ่ต้องกลับ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ลองมันครับเด้อ เพิ่นให้บ่าวหน่องมานี่งวดแรก แต่ว่าเพิ่นน่ะซื้อของเพิ่นมาตลอด แต่ว่าเพิ่งให้บ่าวหน่องมางวดแรก บ่าวหน่องก็เพิ่งเอามาเว้าลงช่องงวดแรก แต่จักสิเป็นจั่งใด อย่าเพิ่งทิ้งกันเด้อ งวดนี้บ่เข้า หรืองวดนี้เข้า ก็อย่าเพิ่งทิ้งกัน โอกาสแก้มือของคนเฮายังมีครับผม จั่งใดก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับเนาะ เน้นครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน เน้น 1 ครับ 1 ตัวเดียว แต่ว่าเพิ่นเจาะมาให้คือ 61 ไม่ต้องกลับ 61 ไม่ต้องกลับ เพิ่นมั่นใจ ถ้าผู้ใดมักวิ่ง เพิ่นบอกให้วิ่ง 1 แต่เพิ่นบอกว่าให้กันไว้ก็คือ 91 กันไว้คือ 91 อันนี้คือวิ่งบนนะครับ ลองนะครับเด้อ งวดนี้งวดแรกครับ อาจารย์เอฟเพิ่นให้บ่าวหน่องมา แล้วก็วิ่งล่างครับ วิ่งล่างเน้น 9 ครับ วิ่งล่างเน้น 9 ตัวเดียว ตัวเดียว แล้วก็ตัวประกอบเด้อ ตัวประกอบวิ่ง 9 ก็คือ 69 79 แล้วก็ 89 ครับผม ไม่ต้องกลับเหมือนกันว่าซั่น ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ งวดวันที่ 16 เฮามารับโชคไปนำกันกับอาจารย์เอฟครับ เน้นตรงไม่เน้นกลับครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ แต่ถ้าผู้ใดมักหนึ่ง มักเลขติดหนึ่ง ถ้าอยากเอามาจับคู่กันกับเลขตัวอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าอาจารย์เอฟเพิ่นให้มาก็คือ 61 61 กัน 91 ไว้ แล้วก็วิ่งล่างวิ่ง 9 จับคู่ให้ก็คือ 69 79 แล้วก็ 89 ครับผม มักบ่มัก ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ หลายคนก็ถามมาว่า บ่าวหนองมีวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนู่นนี่นั่นบ่ บ่าวหนองบอกเด้อครับเด้อว่า บ่าวหนองมีแต่เหรียญหลวงปู่ครับ อย่างอื่นบ่าวหนองบ่มี บ่าวหนองมีแต่เหรียญหลวงปู่นะครับเนาะ บอกได้คำเดียวแล้วว่า มีแต่เหรียญแล้วก็เป็นพระรูปหล่อที่ห้อยคอ และก็เหรียญ บ่าวหนองจะมีแค่นี้ครับ แต่นอกเหนือจากนี้บ่าวหนองบ่มีนะครับเนาะ หลายคนถามมา ทักมา บ่าวหนองก็บ่ทนแต่สิตอบ ก็เลยมาเว้าอัดคลิป ตอบในคำถามนี้เลยนะครับเนาะ บ่าวหนองมีแต่วัตถุมงคลหลวงปู่ก็คือ เป็นพระ เป็นเหรียญ เป็นพระเหรียญ แล้วก็เป็นพระรูปหล่อเนาะครับเนาะ แต่ที่บ่าวหนองมีอยู่ตอนนี้ก็บ่าวหนองก็บูชาไว้อยู่ หลายคนก็อาจจะฮู้ หลายคนก็อาจจะยังบ่ฮู้นะครับเนาะ จั่งใดก็ <laughs> อยากได้พระหลวงปู่ก็จั่งทักมา ทักมาถามได้นะครับเนาะ ลองนะครับเด้อ เลขอาจารย์เอฟครับผม เน้นตรงๆ ไม่เน้นกลับ แต่ว่าก็กลับเผื่อไว้นำแน่ <laughs> นะครับเนาะ กลับเผื่อไว้นำแน่ เดี๋ยวมื้อคืนได้คุยกันกับแม่ศรี เพิ่นบอกว่าได้เลขมา เพิ่นไปวัดได้เลขมา เดี๋ยวเพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังอีก เพิ่นว่า แต่เพิ่นเกริ่นๆ มาว่าเพิ่นได้เลขมา แม่ศรีเพิ่นไปวัดครับ เพิ่นไปเฮ็ดบุญช่วงวันพระบ่ เพิ่นไปจำศีลบ่ อีหยังล่ะ ที่ว่าแม่ขาวเพิ่นไปจำศีลวันพระน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมา เลขฝัน เพิ่นว่าเลขฝัน แต่สิเว้าสู่ฟังดอก เพิ่นก็เว้าแค่นี้ เพิ่นก็ว่า เออ เดี๋ยวจั่งคุยกัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็จังเดี๋ยวจังฟังนะครับเนาะ จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ลองมันครับเด้อ เลขอาจารย์เอฟครับ ให้บ่าวหน่องมางวดแรก แต่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดของเพิ่นมาตลอด ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่ว่าส่วนมากจะเข้าหลายกว่า เพิ่นว่าเลขวิ่งน่ะ จะเล่นง่าย เพิ่นว่าซี้นะ เพราะว่าเพิ่นถนัดเลขวิ่งมั้ง คิดว่านะ เพิ่นว่าเลขวิ่งมันจะเล่นง่าย แต่ว่าเลขเจาะนี่ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิไปเจาะเอาตัวใด เพิ่นว่าซี้นะ แต่ว่างวดนี้วิ่งบน วิ่ง 1 ครับ บนวิ่ง 1 เราจับเจาะให้ก็คือ 61 ไม่ต้องกลับ กันก็คือกัน 91 ไว้นะครับเนาะ แล้วก็วิ่งล่างวิ่ง 9 ครับ ล่างวิ่ง 9 เลขเจาะให้สามหางก็คือ 69 79 89 ไม่ต้องกลับเหมือนกัน ลองเบิ่ง แต่ว่าในใจบ่าวหน่องเป็นคนซื้อเลขก็ซื้อเหมิดซุโตเนาะ ก็ซื้อทั้งตรงแล้วก็ซื้อทั้งกลับนำ เพราะว่าเฮาสิได้กันไว้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เข้าบ่เข้าอย่าว่ากัน แนวทางคือแนวทางครับ บ่มีผู้ใดการันตีได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวนี้ตัวนี้ หลายคนก็หลายสำนัก บางคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องคือบ่ไปตามอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ บ่าวหน่องอยากไปอยู่ครับ แต่ว่าบางอาจารย์ก็ให้ออกสื่อ บางอาจารย์ก็บ่ให้ออกสื่อ ประมาณนี้ บางเทื่อไปหาอาจารย์ดังๆ ไปสามมื้อ ไปสามช่องสี่ช่อง เลขบ่ตรงกันพอช่องก็มี ก็จักบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นแบบใด เท่าที่บ่าวหน่องเห็นมานะ สมมุติมื้อนี้ไปช่องนี้ มื้อนี้ไปช่องนี้ เลขมาบ่ได้คือกัน ก็มีหลายครับ มันก็เลยจับจุดบ่ได้ว่า เพิ่นให้ตัวใดที่แน่ๆ ที่เน้นๆ กันแน่ ประมาณนี้ เพราะว่าบางคนไปก็ได้ตัวนี้ บางช่องไปก็ได้ตัวนี้ อีกช่องหนึ่งไปได้ก็ได้ตัวนี้ ประมาณนี้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่า จักสิให้ จักสิเอายึดช่องใดเป็นหลักว่าเพิ่นให้ตัวนี้ เพราะว่าไปสี่ห้าช่อง เลขบ่ตรงกันพอช่องก็มี แต่ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะออกนอกพื้นที่ให้หลายที่สุดนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอทุกคนจงโชคดีกับอาจารย์เอฟครับผม วิ่งบน 1 วิ่งล่าง 9 ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ